เพื่อที่จะให้ผู้แสวงบุญเนี่ยนะครับที่จะเดินทางไปซาอุดีเนี่ยเป็นกลุ่มที่คลีนจริงๆนะครับมันมีระเบียบอันนึงสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปซาอุดีอาระเบียเนี่ยจะต้องมีการตรวจ RT-PCR ก่อนเท้าจะถึงซาอุดี 72 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเป็นต้นไปจะต้องมีผล RT-PCR confirm ว่าคุณไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะครับ แต่ในกระบวนการที่การเตรียมฮุจญาตเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับไม่ใช่ว่า ตลอด 2 สัปดาห์หรือตลอด 1 เดือนก่อนไปเนี่ยเราไม่ได้มีกระบวนการ คัดกรองฮุจญาตเนี่ย มันอาจจะทำให้ฮุจญาตบางคนเสียโอกาสนะครับพอไปวันที่เราจะต้องตรวจ RT-PCR ก่อนจะขึ้นเครื่องเนี่ยปรากฏว่าผลติดเชื้ออาจจะ ทำให้ฮุจญาตคนนั้นเนี่ยเสียโอกาสได้นะครับฉะนั้น ทางทีมงานหรือทางสบต.เองเนี่ยนะครับก็มีมาตรการในการตรวจคัดกรองอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้มีการตรวจ คัดกรอง วันที่ 3 ครั้งหนึ่งวันที่ 10 ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนเดินทางอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์กรณีที่มีคนหนึ่งคนใดที่ผลคัดกรองออกมาแล้วมันเป็นบวกนะครับในการวางแผนเพื่อที่จะสลับสับเปลี่ยนให้ รายชื่อผู้ที่แสวงบุญที่คนสำรองเนี่ยครับมีโอกาสได้เข้ามาแทนที่และเดินทางไปได้ มันก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้แสวงบุญนะครับในการเดินทางให้ได้ประโยชน์สูงสุดของ ผู้แสวงบุญที่เดินทางไปที่นู่นแล้วเนี่ยครับเดินทางไปโดยที่ไม่เอาเชื้อไปให้ที่นู่นแล้วก็ไม่ได้ไปรับเชื้อจากที่นู่นกลับมาด้วยครับ ต้องยอมรับว่าอุมเราะห์ ของชุดสบต.ที่เดินทางเนี่ยเป็นชุดแรกๆของประเทศไทย ที่จะเดินทางเข้าไปทำอุมเราะห์ในสถานการณ์โควิด นะครับ แล้วก็มาตรการในการเดินทางเข้าไปต่างประเทศโดยเฉพาะเดินทางเข้าไปในที่ที่พื้นที่ที่มีการรวมตัวกันอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับมันมีบุคคลที่มาจากหลายประเทศมารวมตัวกันที่นั่นดังนั้น มาตรการของ กฎระเบียบต่างๆที่จะพาผู้แสวงบุญเดินทางไปซาอุดีเนี่ยมัน มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วมันมีระเบียบหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบเรื่องวัคซีนระเบียบเรื่องของ การเข้าที่พักระเบียบเรื่องของผู้แสวงบุญที่จะต้องเข้าไปทำอุมเราะห์เนี่ยในจำนวนคนที่มันจำกัดเรื่องสถานที่ไหนที่เข้าได้สถานที่ไหนที่เข้าไม่ได้อันนี้มันจะเป็นข้อจำกัดหรือรวมถึงการไปพักที่โรงแรมที่ซาอุดีอาระเบียที่มีการกำหนดห้องหนึ่งกี่คนกี่คนรวมถึงการรับประทานอาหารอีกนะครับ ที่จะจัดรวมตัวได้ไหมหรือจัดเป็นอาหารกล่องหลายๆอย่างเนี่ยครับเพราะงั้น ในการเตรียมตัวค่อนข้างใช้ ความระมัดระวังค่อนข้างใช้ การติดตามข้อมูลข่าวสารของทางซาอุดีเนี่ยค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะนำมาวางแผนในการเตรียมความพร้อมเพื่อนำผู้แสวงบุญของประเทศไทยเนี่ยครับเข้าไปทำพิธีอุมเราะห์ที่นู่นครับ